สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block กันอีกแล้ว วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องไข่นะครับ
อ้าวอยากเปิดเหรออยากเปิดอยากเปิด
<laughs> หลังจากที่หายกันไปนานนะ
เฮ้ย หยอกหยอก
ถ้าใครจำไข่ได้ก็โปรเจกต์ที่เราเล่นอะไรโปรเจกต์อวกาศนะฮะแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อเลยนะเพราะว่า
เพราะมันยากเกินพี่ quest อะ
พอมันยากเกินแต่แบบยังอยู่ครบโอเคนั่นแหละวันนี้เรามาเปิด Lucky Block คลุกกะปิสู้กับไส้กรอกแมน
ฮะ
ใคร
คุกกะปิ
ใช่มานี่ก่อน
อะไร
นี่ลองเข้าประตูนี้ไปดูเข้าไป
เฮ้ยเนี่ยผมรักกันเหรอพี่มันเอ้ยขอโทษ
รอไป ไม่ตีมา
เกือบแล้วเกือบหลุดพี่ผมจะตายแล้วเนี่ย
มาเปิด Lucky Block เลยโอเคเอาชุดเกราะทำไมกูได้ชุดหนังวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ว่าจะมาแกล้งซะหน่อยมาเปิดอะไรกล่องแล้ว เอาของตก
เอาของพี่ของตก
<laughs> ลืมปรับรีบเกิน spawn point ก็ไม่ได้ spawn point
พี่เนี่ย
มาเปิดโอ้ย
เฮ้ย
what
อุ้ย
ว้าย
อะไรวะนะ
โอ้โห
โอ้โอ้โห
โอ้ยแล้วกูลืม spawn point ไอ้ชิบหายโอ้ โอ้โห โอ้ my god กล่องเดียวโอ้โอ้
โอ้
โอ้ my fucking god <laughs> what โอ้โหไส้กรอกแมนกูพังเลยเนี่ย ชิบหายย้ายถิ่นฐานย้ายถิ่นฐานไข่ย้ายถิ่น โอเคนะครับเราก็มาเปิดต่อนะครับเมื่อกี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะแม่งแบบทำเซิร์ชแบบเจ๊งไปเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไส้กรอกที่ผมอุตส่าห์สร้างแม่งพังหมดเลยเนี่ยเหลือแค่เนี้ยโอ้โหกูสร้างหรูแทบตายเจอ lucky block แปนเดียวจบเลย โอเค
เราควรเปิดห่างๆพี่ เราควรเปิดห่าง
อู้ ได้ block of diamond
ๆไม่ตาย
มาเราเปิดปกติดีกว่าโอ๊ย
อุ้ย
อะไรอะ What the fuck
ตาย
อุ้ย นี่กล่องโชคดีเนี่ยได้อะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้อ
เฮ้ย
ได้อะไรเนี่ยเอา
เฮ้ยเอาอีกแล้วพี่
อุ้ยได้หมวกมาอะ
เอายัง
เดี๋ยว
แต่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> โอ้ได้หมวกคุกกี้มาโอเค
เกือบ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปึ๊บเอาได้อีกแล้วแสดงว่ากล่อง100 บวกได้แน่เยอะแน่ๆเลยอะโอเค
พี่
นี่ไงได้เยอะจริงด้วย
โอ้ย
<laughs> นี่ได้คุกกี้มา
อะไรวะเนี่ย
ไทม์คุกกี้เอาปลาแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวยัง
ผม
ค้างเหรอ
เออไม่
เอาไม่ได้ค้างตกใจเลยตกใจด้วยเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหอุ้ย villager แลกของได้โอ้โห villager กูจางจะแลกของแม่งโดนไฟฟ้าแม่งกลายเป็นพ่อมดไอชิบหาย อะไรเนี่ยคืออะไรวะอยากรู้ป่ะ
พอก๊อตคุกกี้
รู้แล้วคืออะไร อุ้ยไฟแช็กไฟแช็กอะไรเนี่ยไฟแช็กธรรมดา
อันนี้คืออะไร
ไหน อ๋อมันไม่รู้มันคืออะไรอ่ะถ้าเปิดได้มันจะมีของลงมาถ้าไฟฟ้ามันผ่าเสร็จอ่ะเอ้ยถ้าฟ้ามันผ่าเสร็จอ่ะโอ้ยปิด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 
ไม่อยู่แล้ว โอ้โอ้ยโอ้พี่เดี๋ยว
ยังไม่ได้ของสู้กับไส้กรอกแมนเลยเนี่ยจะสู้ไหวไหมเนี่ย
ผมยังไม่มีอะไรเลยพี่ชุดเกราะไม่มีดาบไม่มี ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยอันนี้อีกแล้วโอ้ยโอเคไอ้ระเบิดแล้วใครเปิดได้วะถ้าอันนี้ไม่ใช่มันไม่ระเบิดไอ้ไข่เปิดได้แน่เลย
เอาไว้เอาไว้
<laughs>
เอาอีกแล้วอันนี้อีกแล้วรอฟ้าผ่า
เออฟ้าผ่ามันจะมีของ drop ลงมา ไหนนี่ craft ของได้ไหม craft ไม่ได้มันเป็นบล็อกธรรมดาเฉย
วิได้ชุดแล้วพี่
ไหนชุดอะไรอ๋อได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เนี่ย
ถ้าใส่ครบเซตรู้สึกมันจะมีสถานะ อันนี้ได้อีกละอุ้ยดาบดาบโอ้ย โอ้โห
เฮ้ยเอาได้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 เหมือนกันได้เหมือนกัน
โอ้ยดาบ speed -100แต่ว่า damage 50อะ
โอ้ ฟ้าผ่าตาย
แล้วไปยืนได้ฟ้าผ่าทำไมล่ะ
ไม่รู้สิผมคิดว่าจะตาย
โอ้ย
<laughs>
เออ อุ้ย
ครับ
ตกใจ
อ๋อรอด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 
super pickaxe ขุดเร็วเหรอที่ไม่ได้เกิดขึ้นโอ้ย
เอาพี่มาผมโดนขังอยู่เนี่ย
โอ้ย
มันเหมือนมีอะไร drop สักอย่าง
อุ้ยนี่ไง ABC แลกของ แลกชุดกรอบแม่งเลย
แต่พี่ผมรอชุดเกราะเพชรอ่ะได้อีกแล้ว เฮ้ยพี่มันจะโดนฟ้าผ่าไหมไอ
โดนมันจะเป็นพ่อมดนี่แลกเสร็จแล้วแลกเสร็จแล้วไม่เป็นไร ข้ามไปเลย
แต่ผมไม่แลก
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไอ้ซอมบี้
ได้อะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ย
ผมไม่มีของอะไรเลย
โอ้ยกูตีมันไม่ได้ What the fuck <laughs> แล้วมันชื่อมวยนะ
แคน แคนทัดดิส
อุ้ยบล็อกดินเอ้าดินเฉยๆ
วิ วิมาแล้ว
อึ๊บอีกแล้วว่ะมันขยันได้จังเลยเนี่ยฮะ เอาได้อีกแล้วจะเอาเยอะเอาให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
วิ โอ้ยเดี๋ยวฟ้าผ่า
ไหนได้อะไรได้คุกกี้ ถ้าเราเก็บของไม่ทันแล้วฟ้าผ่าของมันหายนะระวัง
วิได้หมวก
นี่
Unbreakable เหมือนกัน
โอ้นี่เราแลกไปแล้วนะฮะมันมีหลายอันมากเลยคุกกี้เนี่ย
ได้อีกแล้ว
โอ้ยเรือโอ้ย <laughs> ตกใจ
โอ้โอ้โอ้ยฟ้าผ่า
ลักกี้บล็อกนี่มันเกรียนจังวะมา
โอ้
อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว โอ้โห
ได้บ่อยจังเลยอะอันเนี้ย
รัวๆเลยฮะจังหวะนี้ มึงพาติดต่อสองอันแบบนี้ของกูไม่ได้สิ
อุ้ย
ไอ้อันนี้อะไรอ่ะ
พี่ก๊อตบูทก๊อตบูทรองเท้าพระเจ้า
อุ้ยไหนใส่รองเท้าอยู่ไหนอ๋อขาดลืมใส่กางเกงจะได้บ่อยไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยนี่อีกแล้วไอ้ซอมบี้ตีไม่ได้
ได้บ่อย อะอู้
โอ้ โอ้ย เอออยู่ไม่ได้แล้ว
อาวุธชิ้นแรกอาวุธชิ้นแรกเอ้ยตีมันไม่ได้ด้วย
damage เท่าไหร่ โอ้ย
damage 80,000
เอาจริง
จริง80,000
เยอะจังวะปึ๊บโอ้ยโอ้ยยาไหนขอลองดูหน่อยเป็นไรไหม นั่นไงอีกแล้วอ้าว
โอ้ยพี่
โอ้
อันเดิมปะเนี่ย
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อตาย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 อีกแล้วตายอีกแล้วเออ
โอ้ โอเค หายแล้วมั้ง
แล้ว
โอเค lucky block นี้มันเกรียนมากเมื่อก่อนเปิดมันได้เป็นนะพอมันอัปเดตไหมแล้วมันเป็นนี่แหละฮะทุกคน
เกมเฟกแล้ว อีกแล้ว
ได้อะไรได้อะไร อ้าว นี่ไงไอ้ God Gift คุกกี้สีนี่กูจำได้กูไปกล้าปลาเนี่ยเก็บไว้ <laughs> โอ้ย ขยันได้ระเบิดจังครับพี่ อันนี้แล้วเนี่ยโท potion เราควรต้องรีบเปิด lucky block นี้ให้เสร็จเร็วๆฮะ
ดาบพี่เอาว่าเอาว่า ดาบดาบ
ไหนยังไม่มีเลยอ๋อ
ดาบดาบพี่ดรอปไป
หุย damage 80,000เพิ่งรู้ว่ามี damage 80,000เนี่ยตอนดูไม่เห็นมีเฮ้ยนี่อีกแล้วคืออะไรวะ โอ้
วาย โอ้โอ้ยโอ้ยพี่
โอ้แค่วิ่งเร็วอะไร เกิดอะไรขึ้น
ที่มันดึงผมเข้าไปอะมันดึงผมไปหาพี่อะ
ไหนใช่เหรอไม่ได้ดึง
อุ้ย
โอ้ยเมา
โอ้โหสองอันได้นี่สองอันเลย
โอ้ยอย่าได้ระเบิดได้ไหมขอร้องล่ะ
โอ้โห
ไฟไหม้ป่าโอ้โหเต็มที่เลยครับผม
พี่เขียวนี่อะไรวะ
โอ้ย <laughs> เอาจริงๆรำคาญอย่างนี้มากเลยปึ๊กปึ๊กแล้วก็ฟ้าผ่ามาเนี่ยโอเคได้ชุดเกราะมา
พี่เดี๋ยวพอเปิดเดี๋ยวพอไฟดับเปิดไฟไม่ไหม้ด้วยมันจะได้ไม่ลามอุ้ย
โอเคโอ้ย โอ้ยติดใยแมงมุม
เดี๋ยวเนี้ย
โอ้ยโอ้ยระเบิดอีกแล้วเว้ยโอ้ no โอ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทอง
ไอ้เป็นทองไอ้เป็นทองเอ้าได้เหมือนกัน
แอปเปิลทอง enchant อ้าว enchant 5ลูกเหมือนกัน ฮึบ
ผมได้ปกติอะพี่ระเบิด
มืดมืด โอ้โอ้ย โอ้ยอยากรู้ว่ามันระเบิดจริงไหม
โอ้ยพี่
อ่ะยัง
พี่พี่ พี่มันสลับปุ่มหมดเลย
เออว่ะเออ <laughs> โอ้ย โอ้ยเคลียร์เอฟเฟก
สลับปุ่มเล่นยากมาก
เอฟเฟกเคลียร์โอเคโอ้ย
โอ้ยพี่
ระวังอย่าปาเล่นนะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยบอกเลย
เมื่อกี้ผมได้อะไรมาไม่รู้
ไฟน่าจะดับหมดแล้วล่ะ โอเคอุ้ยโอ้โอเคถ้าเราได้แบบนี้แล้วมันเป็นสีเขียวมันคือระเบิดเว้ยเฮ้ยกลัวกลัว
ผมไฟไหม้เลย
โอเคหวังว่าจะไม่ได้อีกนะ
โอ้ยสปีดคุกกี้โอ้
ไม่ได้อีกเลย
เร็วมาก
ฮึบอันนี้ เป็นเอฟเฟกต์สุ่มเก็บไว้แล้วกัน
อ่ะตายแกะ ผมตายได้ไงวะ
ติดพิษตายไง
ไม่ผมอยู่ใกล้พี่แล้วไฟไหม้อ่ะ
อุ้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ ถอดชุดก่อนละสงสัยใส่ชุดก่อนกับเซนแล้วมันติดเอฟเฟกต์
ใช่ใช่
อึบอีกแล้วไอชิบหายเลิกมาแล้วครับผมโอ้โหรัวๆเลยฮะจังหวะนี้ได้อะไรมาเลยฮะ ได้อะไรเนี่ย ได้คุกกี้
ลองกินดิมันดีป่าวะ
อันนี้ไม่ drop อะไรนี่ไงได้กางเกง้
โอ มืด
อ้าวใส่แล้วติดเอฟเฟกต์ถอดแล้วถอดแล้วจบ ถอดแล้วนะ
เกือบตาย
โอ๊ย ตอนนี้ยังติดเอฟเฟกต์อยู่ป่ะเนี่ย
เออไฟไหม้ไฟไหม้อีกแล้วพี่
อ่ะถอด
ไฟ ไฟไหม้อีกแล้ว
หมายถึงไฟไหม้ป่าเหรออ๋อ
ไม่ป่า ไฟไหม้อีกแล้ว
โอ้ย กูจะไม่เปิด lucky block ไอ้นี่อีกแล้วชิบหาย อะไรเนี่ยโอ้ มีแต่ระเบิดแล้วก็ระเบิดนะฮะทุกคน
ได้อะไรไม่รู้อะพี่ ทาน โอ้ได้นี่แก
ปึ๊บปึ๊บผมอยากรีบจบกับ lucky block นี้แล้วเนี่ยโอ้โหชุดเกราะเต็มเลย ปึ๊บอีกแล้ว อะไรเนี่ยคุกกี้ lucky block ชิบหายระเบิดอีกแล้ว อ๋อชุดไม่ได้ดูดชุดไม่ได้ดูดถือดาบแล้วมันดูด ถ้าถือดาบแล้วมันจะดูดเนี่ยเห็นไหมลองเอาดาบออกดิเนี่ยมันดูดอยู่
อะ
<laughs> โอเค เราก็รอดจากไอ้ไฟนรกนั้นมาได้แล้วนะครับผมก็เหลือ13กล่องแล้วมา
พี่ดูตาม
โอ้ กูลืม spawn point
<laughs> จริงเหรอดิพี่
โอ้ยออกกูถือดาบ <laughs> ลืม เฮ้ยโอเคฮะอันตรายมากเลยฮะผมจะไม่เปิด lucky block นี่อีกแล้วตลอดไปเลยเฮ้ยลืมเปิด
แย่
monster ได้อะไรเอ่ย ได้กางเกงมา ปึ๊บโอเคใกล้หมดแล้วก็เอาให้หมด
บอส
creeper
อะไรวะ
โอ้ยของสลับโอ้ยของสลับมันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ของสลาปี้ ขอ
โอ้ย
โดนอะไรเนี่ย
แล้วมันดูดอย่างเนี้ยอ๋อมึงมันสลับไปโดนดาบมันก็เลยหลุด
โดน <laughs> อะไร ตลับอะเออล่วงอีก
มาสี่กล่องสุดท้ายขอละมึงอย่าได้ทีปิดท้ายเลยนะ โอเคหมดแล้ว
เปิดทีไรเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ไข่เหลือกี่บล็อก
นิดนึง 30กว่านั่นแหละ
โอ้โห โอ้
<laughs>
ย มันถือดาบแล้วมันดูดไป
คือผมจะตีซอมบี้เมื่อกี้
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปรอน้องไข่เปิดเสร็จแล้วก็ไปสู้กับไส้กรอกแมนกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้พวกเรานะครับ ก็เปิด lucky block เสร็จแล้วนะครับไปเอาตามมาจากไหนเนี่ยโอ๊ยเอ้ยทำไมติดไฟอ่ะก็กินแอปเปิลทอยช้าดิโอเค
กินแล้วมันติดพิษอะเนี่ย
แต่ก่อนไปสู้กันนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe พวกพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับผมแต่ว่าไข่ไม่มีช่องใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่มีโอเคไปเราไปสู้กันเลยมาอ
น่าเป็นการต่อสู้ที่ร้อนแรงผมติดไฟตลอดเลยพี่
ยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในนี้ <laughs> ทำไมมันเจ็บวะอ่ะ
<laughs> ว่าเอ้าตายได้ไงไม่ที่
เอากินแอปเปิลทองดิ
ตายติดพิษ
ถ้าเราไม่ใส่ชุดเกราะคุกกี้อ่ะมันจะไม่เป็นไรนี่เราใส่ชุดธรรมดาแทนเสียสละให้ไปสู้เลยโอ้เบอร์ถือดาบเบอร์ถือดาบ <laughs> มาดูซิว่าไส้กรอกแมนจะโหดแค่ไหน
ไปปลดปล่อยปีศาจนะพี่
ไส้กรอกแมนเราต้องตีไส้กรอกแมนก่อน <laughs> ตีกูว่า <laughs> ไอ้ที่ผาย
มันดึงอะมันดึงมา
มาไส้กรอกแมนโอ้ยอุ้ยอุ้ยไส้กรอกแมนโหดไปแล้วใครฆ่ามันใครฆ่ามันตีมัน
พี่ วิ่งพี่
เอาดาบตีมันเลย
อุ้ย
โอ๊ย
<laughs>
ตีกูสองรอบแล้วเอ้ยฝึกคนพิษตายเหรอตายเร็วจัง
ใช่ ทำไมง่ายจัง
ยังไม่ได้มีส่วนร่วมเลย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมก็รอไอ้ไส้กรอกแมนเกิดใหม่แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวผมขอตีก่อนยังไม่ได้ตีเลยใส่ชุดเกราะเต็มที่ไอ้ไข่มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเพราะมันฆ่าตายแล้วเรายังไม่ได้ตีเลยนะฮะมาเลย มาคนเดียวก็ได้เว้ยมาทีนี้ตีไม่เข้าเมื่อกี้ชุดเกาะกากเอื้อเรียบร้อยวันนี้เราโหดจริงเลยว่ะ
ง่ายเกินไป
โอ้โหแต่ตอนเปิด lucky block อย่างยากเลย <laughs>
ทรมานเหลือเกิน
นี่ถือว่าปรับแบบทุกอย่างแทบจะแบบสุดหมดแล้วนะมันก็ยังแบบกากอยู่ดีอะแสดงว่าแบบของเราโหดไงโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพี่ทั้งสองคนนะครับผมโอเคไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไปครับบ๊ายบาย
มันดูดกันนะตีกันยาก
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย